คุณผู้ชมคะตอนนี้พรรคเพื่อไทยเองก็คงมั่นใจแล้วว่าสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จและนายกต้องมาจากคนของเพื่อไทยแต่การโหวตนายกยังไม่เริ่มค่ะแค่หาเสียงหนุนพรรคเพื่อไทยก็ส่อวุ่นซะแล้วค่ะเพราะเกิดเหตุแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีขึ้นภายในพรรคโดยสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะก็ได้มีการต่อสายตรงถึงคนแดนไกลนะคะเพื่อขอนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีคมนาคมค่ะเพื่อแลกเสียงสวโหวตหนุนเศรษฐาขึ้นเป็นนายกโดยจากเดิมนะคะโควต้านี้ค่ะจะเป็นของประเสริฐเลขาธิการพรรคและกระแสข่าวนี้เองค่ะก็ถือว่าดับความหวังของพรรคภูมิใจไทยไปโดยปริยายกระทรวงคมนาคมค่ะถือเป็นกระทรวงเศรษฐกิจหลักอีกหนึ่งกระทรวงนะคะที่พรรคเพื่อไทยโดยเศรษฐาทวีสินค่ะก็เคยพูดย้ำว่าต้องเป็นของเพื่อไทยคุมค่ะจะไม่มีวันยกให้พรรคร่วมเด็ดขาด
ถ้าท่าน ยอมรับว่าจะเอาไว้ไว้ในอ้อมกอดอ้อมกอด
พี่น้องครับพี่น้องครับ
เต็มที่เลยครับ
ผมเดินทางมาในหกสิบวัน ไข้ขึ้นมาทุกวันมาเป็นเวลาสิบเอ็ดวันแล้ว เหนื่อยยากขนาดนี้ ผมไม่เอากระทรวงดีๆมาให้พวกแม่งหรอก
แต่ไปไปมาๆค่ะก็ไม่ได้เป็นการชิงจากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแต่อย่างใดกลายเป็นการแย่งกันภายในพรรคเพื่อไทยเสียเองปัญหาการแย่งเก้าอี้รัฐมนตรีคมนาคมนะคะก็มีรายงานว่ากลุ่มสองสคือ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะพยายามวิ่งต่อรองขอตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากนายใหญ่คนแดนไกล อย่างที่บอกค่ะว่าเก้าอี้กระทรวงคมนาคมนะคะจากเดิมเป็นโควต้าของประเสริฐจันทรวงทองเลขาธิการพรรคแต่สองสนะคะก็ให้เหตุผลว่าสามารถรวบรวมเสียงสวเพื่อโหวตเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในการประชุมรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีสสในก๊วนทั้งในและนอกพรรคของสองสนะคะซึ่งสามารถสร้างเสถียรภาพให้กับพรรคเพื่อไทยได้โดยการต่อรองขอตำแหน่งเก้าอี้กระทรวงคมนาคมของนายสุริยะนะคะยังไปเบียดความหวังของพรรคภูมิใจไทยที่ได้มีการต่อรองขอตำแหน่งเก้าอี้กระทรวงคมนาคมจากนายใหญ่คนแดนไกลเช่นกันค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสี่กระทรวงนะคะที่พรรคภูมิใจไทยต่อรองขอเก้าอี้กระทรวงคมนาคมด้วยก่อนหน้านี้นะคะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ค่ะก็ได้มีมติ ให้แจ้งข้อกล่าวหานายทักษิณชินวัตรเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายพิเชษฐ์สถิระชวาลเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายธนงพิทยะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทการบินไทย และนายกนกอภิรดีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยในความผิดฐานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีการจัดซื้อเครื่องบิน Airbus แบบ เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย และแบบ เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย จำนวน สิบ ลำ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้บริษัทการบินไทยได้รับความเสียหาย ขณะที่นายสุริยะนะคะ ซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขณะนั้นไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหา ซึ่งนายพิเชษฐ์สถิระชวาลค่ะ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยในขณะนั้นนะคะ ก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดรัฐมนตรีว่าการจึงไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา และนายสุริยะค่ะก็เคยตอบคำถามนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ก็ทางปปช.ได้มีการชี้มูลไว้แบบนั้น จะมาถามอะไรผมอีก ซึ่งก็ถือเป็นการตอบไม่ตรงประเด็นนะคะ ตามที่นายพิเชษฐ์ได้ตั้งข้อสังเกต ท้ายที่สุดแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในยุครัฐบาลเพื่อไทย สองห้าหกหก จะเป็นของใคร และการโหวตนายกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม จะผ่านฉลุยจนเกิดเป็นรัฐบาล สองห้าหกหก หรือไม่ ก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ